อีก30ศพ คนพวกนี้ตื่นเช้าขึ้นมา จูบลูก จูบภรรยาจูบสามี เข้าไปไหว้พ่อแม่ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้กลับบ้าน เพราะอะไรครับเพราะความชุ่ย ความมักง่าย ของระบบ ข้าราชการของระบบนักการเมืองไทย ที่ปล่อยให้คนไทยตายซ้ำซาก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  รู้จักกันหมดอะ ตั้งแต่รัฐมนตรีที่อนุมัติโครงการ สร้าง ตรงรถไฟตรงนี้ ตั้งแต่บริษัทที่รับงานไป กี่ทีแล้วบริษัทเนี้ย ตั้งแต่ตึกถล่มตั้งแต่พระราม2แล้วก็มาวันนี้ ไม่ต้องเอ่ยชื่อบริษัทนี้หรอกครับเพราะทุกคนรู้หมดว่าผมพูดถึงใคร ตั้งแต่เจ้าของยิงเสือดำตาย นะครับ เลือดที่อยู่บนมือ บริษัทเนี้ยผู้ถือหุ้น พนักงานผู้บริหาร มันแดงซะจน พูดไม่ออก เราก็โทษนู่นโทษนี่ โทษ องค์การรถไฟโดยที่ไม่เหมาะสมเลยนะที่จะไปโทษ SRT เนี่ย เขาไม่ได้เป็นคนก่อสร้างเขาเป็นคนที่บริหารรถไฟ นะครับ ถ้าจะโทษต้องโทษคนที่ถูกต้อง ก็คือพวก ที่อนุมัติโครงการนี้ให้บริษัท ที่ฆ่าคนตายไม่รู้กี่คนแล้ว และยังให้มีโครงการรัฐอีกไม่รู้กี่รัฐที่บริษัทนี้ดูแลอยู่ มันเป็นไปได้ยังไง มันต้องใต้โต๊ะกันเท่าไหร่ มันต้องฮั้วกันเท่าไหร่ นะ ทุกพรรคบอกว่าเงินเทาโกงกินด่าคนต่างชาติ นะว่าคนชื่อเบนชื่อนู่นชื่อนี่ <laughs> ขำ แต่พอเรื่องนี้เกิดขึ้นนะ ก็ ร่วมมือกันหมด ที่ก็ยังไงก็ เอาคนผิด ให้มันชิบหายไปทั้งชั่วโคตรมันไม่ได้สักที นี่แหละครับคือการซ้ำซาก ที่เรามีรัฐมนตรีหน้าเดิมๆเรายังมีข้าราชการเดิมๆเรายังมีบริษัทเดิมๆที่สนิทกับคนนู้นคนนี้รู้กันหมดอะบริษัทพวกนี้ฮั้วกันหมดเวลามี bidding เนี่ย นะผมเคยอยู่ในโครงการที่ต้อง bid โครงการรัฐบาลผมเลิกเลยนะเพราะเห็นความทุเรศ เพราะอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เมื่อเขาให้เงินคุณไป100 บาทแต่คุณต้องทอน 30-40 บาทเนี่ย มันก็สร้างความมักง่ายความชุ่ยเกิดขึ้น เลือกตั้งคราวนี้ผมไม่ได้มาสนับสนุนพรรคใดพรรคหนึ่งนะ แต่ดูให้ดีๆ คุณไม่ได้เลือกหัวหน้าพรรคอย่างเดียวนะหรือคุณไม่ได้รัก การรักที่คุณจะมีให้กับคนใดคนหนึ่ง คุณต้องเลือกเพื่อการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้กำลังบอกว่าใครผิด ผมบอกให้เลยครับผมฟันธงเลยคนที่ผิดก็คือ คนที่ฮั้วกัน ร่วมมือกันตั้งแต่ระบบรัฐบาลจนระบบข้าราชการแล้วก็บริษัทที่ก่อสร้าง เพื่อทำงานชุ่ย เพราะทำไมชีวิตคนไทยเดี๋ยวก็อ่ะ จ่ายไปศพละแสนศพละ200,000ถ้าเป็นอเมริกานะที่เป็นประเทศที่เขาเจริญแล้วนะ บริษัทนี้ต้องเจ๊งเลยต้องไม่มี หัวให้โผล่ มาทำงานเลยต่อไปแล้วแต่กล้ากันไหมล่ะ นักการเมืองส่วนมาก นะที่เล่นการเมืองเนี่ยก็มาจาก ก่อสร้างทั้งนั้นนะ ก็เลย พยายามที่จะไม่โทษใครโทษมันเพราะเดี๋ยวจะมาโดนเอง ไม่ได้ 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 เรามี รัฐบาลทุกรัฐบาล เพื่ออำนวย ให้สิ่งชิบหายที่เกิดขึ้นกับประชาชนเนี่ย เกิดขึ้นได้ ก็อยู่กับพวกคุณนะ วันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่เมื่อกี้ผมก็มีเพื่อนนะ ที่เป็นนักข่าวจากต่างประเทศเขาก็ไปดู มาเขาไปทำรายงานอยู่ เขาบอกเขาไม่เคยเห็นอะไรที่มัน แย่ขนาดนี้เลย นะเขาบอกโบกี้หนึ่งเนี่ยไฟไหม้ ศพที่อยู่ในนั้นน่ะ ตายด้วยความสาหัสด้วยความทุเรศมาก บริษัทนี้ยังมีอยู่ได้ยังไงยังคือมันต้องบอกไปเลยว่าบริษัทนี้ห้ามอีกต่อไปแล้ว ที่จะได้ อะไรจากรัฐบาลไทยเลย ต้องยกเลิกเลย แล้วก็ต้องไปไล่เลยว่าใครอนุมัติโครงการนี้ ใครเป็น engineer น่าจะบอก จีนอีกแล้วไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว คนที่สร้างคือบริษัทประเทศไทยที่รับเหมาไป คนที่รับผิดชอบมันต้องไปอยู่กับเขา แต่เขาต้องมาดูเป็นแถวเลย ว่าใครอนุมัติใต้โต๊ะกันเท่าไหร่ เวลาเราบอกว่าทุนเทา คอร์รัปชันเนี่ย สิ่งที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยยิ่งกว่าเงินสแกมเมอร์เนี่ย นะ ก็คือเงิน ทุเรศอย่างเงี้ย ที่ต้องไปใต้โต๊ะเลยไม่มีเงิน ที่จะมาสร้างอะไรเต็มที่เพื่อความปลอดภัยเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ ชีวิตคนไทยมันถูก แล้วเขาก็รู้กันเดี๋ยวก็ลืมกันตึกอะไรสตงอะไรนั่นแหละใช่ไหม วันนี้ก็ยังไม่มีใครเข้าคุกสักคนหนึ่ง คนก็เสียชีวิตไปแล้ว <laughs> ประเทศไทยประเทศที่น่าอยู่นะ แต่ ทุกวันที่มันผ่านไปเนี่ย มันช้ำซะจน ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ขอส่งใจให้กับครอบครัวนะครับ ที่ต้องสูญเสียไปเพราะความมักง่ายกับความชุ่ยของการบริหารของประเทศชาติ ทุนเทาทุนเทา ทำร้ายประเทศไทย อันนี้ผมไม่เถียงนะ แต่จริงๆผมพูดมาตลอดนะครับทุนเทาในประเทศเนี่ยนะ รุนแรงกับทุนเทาที่เข้ามาจากต่างประเทศ แต่ทุกพรรคก็ไป โฟกัส เกี่ยวกับบุคคลต่างชาติ มากกว่าคนชั่วของคนไทย ดูง่ายๆครับวันนี้ก็มีคดีหนึ่งแล้วไฮโซอีกแล้ว คดีบริษัทชื่อว่ามอ โกงหุ้นกันหาเงินทุนเทากัน 4,000 กว่าล้านคนไทยไม่รู้เสียหายกันเท่าไหร่ระบบตลาดหลักทรัพย์เสียหายหมดความมั่นคงเกี่ยวกับ ธุรกิจในประเทศไทยชิบหายหุ้นตก เพราะอะไรเพราะคนที่ต้องคุมบริษัทอย่างมอเนี่ย ไม่ได้ทำหน้าที่เลยไม่รู้มีการอะไรกันหรือเปล่า แต่ไม่ใช่มอคนเดียวครับทุนเทาหรือการโกงกินที่ชิบหายที่สุดตอนนี้มันไม่ได้มาจากต่างประเทศ หรือคนต่างชาติหรอกมันมาจากคนไทยกันเองดูอย่าง โรงพยาบาลธนบุรี ดูอย่างบริษัทนู้นบริษัทนี้ดูอย่าง NJKN เนี่ยแหละ ที่ตอนนี้ก็โดนคดีอยู่ ทำไมนักการเมืองไม่พูดเรื่องพวกนี้ครับ ว่าคนที่ทำร้ายประเทศไทยมากที่สุดเนี่ยไม่ใช่ชาวต่างชาติหรอก แต่คนไทยกันเองด้วยการที่องค์กรรัฐหรือองค์กรที่ต้องมาป้องกันคนไทยจากสิ่งชั่วร้ายพวกนี้ ไม่ได้ทำหน้าที่เลยเพราะได้ทำหน้าที่นะ สิ่งพวกนี้ไม่เกิดหรอก งั้นอยากให้นักการเมืองเนี่ยมองข้างในก่อนมองข้างนอก โทษคนนู้นโทษคนนั้นโทษคนนี้ แต่ไม่ดูแล้วคนที่ต้องโทษเนี่ยก็คือคนที่ใกล้ตัว คือคนที่คุณแต่งตั้งให้ไปเป็นผู้บริหารองค์กรที่ต้องดูแลคนไทย เพื่อนๆคุณทั้งนั้นแหละ คนที่โกงเนี่ย มี บารมีกับนักการเมืองไม่รู้กี่คนเอาเงินเขาไปใช้ เวลาเขาเลี้ยงเหล้าก็ไปกินกับเขาเลี้ยงผู้หญิงก็ไปเอากับเขา เนี่ยแหละครับคือปัญหา หาคนโทษได้ตลอดแต่ไม่เคยโทษ คนใกล้ชิดของตัวเองหรือคนที่คุณแต่งตั้งเข้าไปเลย